สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมความสวยงามของดอกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะและจะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะกระแสความแรงของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เพื่อนๆหลายๆคนตามหาค่ะแต่ว่าช่วงนี้กิกกี้ยังไม่ได้แบ่งปันต้นเล็กนะคะต้นเล็กจะแบ่งปันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องนิ่มน้องสาวสุดที่รักนะคะซึ่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะน้องนิ่มทักหาพี่กิกกี้นะคะว่ามีเพื่อนสนใจอยากจะได้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะเนื่องจากว่าได้เห็นต้นของน้องนิ่มแล้วรู้สึกชอบแล้วก็อยากจะปลูกมากๆค่ะดังนั้นนะคะกิกกี้ก็พาทุกคนมาดูต้นแม่นี่คือต้นแม่ของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่น้องนิ่มได้ไปนะคะซึ่งถือว่าใบเนี่ยสวยงามมากๆค่ะและที่สำคัญตอนนี้ต้นแม่ก็กำลังมีดอกนะคะ ถ้าเราดึงดอกหรือว่าเด็ดดอกออกนะคะก็จะทำให้ต้นโตเร็วนะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการดูแลเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะคะหากเราเด็ดก้านที่แก่หรือว่าใบ ที่แก่แล้วนะคะเป็นการลอกกาบใบออกนะคะก็จะทำให้ต้น ที่เหลือหรือว่าใบที่เหลือนะคะเจริญเติบโตได้อย่างดีค่ะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราดูแลเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวหรือแม้แต่เสน่ห์จันทร์บ้านนะคะเห็นไหมคะทุกคนต้นนี้สวยงามมากๆค่ะต้นนี้ตอนนี้ติดชมพูแล้วนะคะต้นนี้ติดชมพูและฟอร์มนี้นะคะกิกกี้ก็จำหน่ายในราคาต้นละ 2,000 บาทรวมส่งค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้นะคะกิกกี้จะแพ็คใส่ตะกร้าแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนของเราที่รอรับนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเนื่องจากว่าคลิปต่อๆไปนะคะกิกกี้ก็จะมาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เป็นไซส์ baby ต้นเล็กราคา 699 บาทให้กับเพื่อนๆได้ชมรวมทั้งราคาที่ up ขึ้นมานะคะซึ่งต้นโตมากค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเสน่ห์จันทร์รวมทั้งไม้มงคลไม้ประดับจากที่บ้านกิกกี้นะคะส่วนต้นนี้ค่ะก็คือปลาหางกระเบนแล้วก็นางกวักด่างนะคะนางกวักด่างเพื่อนของเราสนใจทักหากิกกี้บอกว่าอยากจะได้ไปปลูกที่บ้านค่ะนี่คือถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะจะส่งให้กับคุณสิริชัยนะคะซึ่งอยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะวันนี้กิกกี้ก็แพ็คกลุ่มนี้นะคะส่งให้กับเพื่อนๆพร้อมกับว่านพญาแย่อีก2ต้นนะคะที่จะพร้อมส่งมอบให้กับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ